อยู่นี่ละขยับนี่ละ
ต่อฟ้า
อยู่นี่อยู่นี่สองตัว
เฮ้ยเฮียชิบหาย
ที่หนึ่ง
ตัด บ้านนี้
พวกมึงโดนดักวงแน่
อืม
บิน
เออจะโดนดักวงป่ะเนี่ย
นั่นไอ้เหี้ยมันมันจะบินไปดักวงพวกมึงอะนะ
พอแตก ล้ม
มันไปฝั่งนู้นว่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เท่าไหร่
ฮะ
โดน
วัด ก็ล้มไอ้เหี้ย สวย พอแตกตัว สวย
ล้ม
พอแตก
เอาแตก ล้มล้ม
อ่ะกูลืม
โลแล้วอ่ะมันโลมาก มันชาร์จมันชาร์จแบตอ่ะมันชาร์จแบต ไม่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 โลโลโล
อืมไม่โลนะ
ชาร์จเต็มหรอ
เฮ้ย ถามเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนเลยแค่หลบชิบหาย
ยิงไม่โดนเลยแต่ไม่กระโดดแต่ไม่กลัวเฮียไม่กลัวยิงมันกลัวเฮีย
ยิงไอ้สัตว์กลัว มันส่งแบบไม่หยุดเลยวะ ที่ข้างล่างเสียเปรียบมันเนี่ยเอ้ยทำไมมันได้เปรียบมันมีแก๊สนี่หว่าเฮีย เออแถบแถบแถบ ไอ้เหี้ยไม่โดดมันถุ่มเลย
อะไรนะ
ข้างหลังฝั่งนู้น
ตรงไหนนะ
ฝั่งนู้น
มีเหรอ
มีชาร์จไรเฟิลอยู่ นี่เลยนี่เลยตัดตัดตัดไฟได้ปะ โคตรโล เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้เลย
ไหนวะ
ไฟเนี่ยไฟได้ปะ
เอาไอ้เหี้ย
สวย
ตาย มันจะชุบอ่ะมันจะชุบ
ได้ได้กูดันกูดันกูดัน
ตาม
ไอ้เหี้ยกูเผลอตีไปแล้วใช่ไหม
ไม่ดันแล้วไม่ดันแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วสุดเร็วสุดเร็ว เหี้ยตีใครวะเนี่ยไอ้สัตว์ปลาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายหมดตายหมดตายหมด
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไว้
ไอ้สัตว์สักที
ยังมีหนูอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ กูก็นึกว่ามึงยิงไปแล้ว
เข้ามาแล้ว
스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다.
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตะกายแปลกๆไอ้เหี้ย
적군이 한 명 남았습니다.
เก็บปืนเก็บปืนแม็กคุยอะไรอ่ะ
มันเท่าเต็มเลย
มันเข้าเต็มพื้นเลยเหี้ย
내가 찾아준다.
มันมันมัน
นอกนอกนอก
ไอ้เหี้ยกูโบ เลน่าร้อยสามสิบ
세명 처치. 적군이 한 명 남았.
ไงนะ
재장전 중.
เอ้ยโยกโยก
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 พอพอแล้วพอแล้ว เอาขวา เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมอนบอกไม่เอาเลยสัส
โยนทิ้งเลยไอ้เหี้ยปืนทุกควย
놈들을 처치.
มา
한 명 찾았다.
ถอย
스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
ไอ้สวยมาสวย ไอ้หมี
ไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้
ยังไม่ได้ใช้ตีจะใช้ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ใช้อะไรไอ้เหี้ย
ผมจะลอง ผมลองเล่นแบบกลุ่มบามนี่มา
เนี่ยจะคืออยากมีอะไรทำไปก่อน มัน จะมึงอยู่ตรงนู้นจะทำอะไรก็ทำยาก
ไอ้มอนเก็บได้เนี่ย
มันอยู่ back site อ่ะไม่แต่มันไม่ตายอ่ะมันโดนไปทีนึงเฮ้ยรอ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 
눈을 가려주지.
เดี๋ยวเลยหน้าเดินมาหลัง
ไม่มีมีแต่ซีที
เฮ้ย โอ้โหยี่แปดสิบ
아군이 한 명 남았습니다.
บิมร้อยสอง
ไม่มีไอ้มอนไม่มีที่นี่ไม่มี มึงยิงเนี่ยมึงแพ้เสร็จมึงมึงมึงวาร์ปขึ้นซีทีเลยวาร์ปขึ้นซีที
ไอสัตว์เลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันคิดมันมันคิดว่ามึงไปไปเมนนะอย่างน้อยต้องตัดได้ตัวนึงอะ แล้วตัวนึงก็หวานเจี๊ยบแล้ว
นี่ไง เฮ้ยสวย
적군이 한 명 남았습니다.
บ้าไปแล้วเนี่ย
มีบายนะมีบายนะ โอ้โห ได้อยู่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  ใครตัดหนึ่งตัว
บายโดนมาหนักมึงก็วาร์ป
มี
Enemy spotted A.
โดนเลย
One enemy remaining.
เยอะเลยบอสคิวเดียวคิวเดียวทุบทุบได้แล้ว
Spike planted. My ultimate. Wall raised. No charges left.
เข้ามาโยนลงบ้านเพราะว่ามันใช้ skill คุ้มดีว่ะเวลามันซื้อมา บางทีคุณเล่นบางตัวใช้ไม่คุ้มเลย
อยู่บ้านน่าจะบ้านเราปะ
มึงได้ยินได้ไงวะ
ไม่ไม่ไม่เดาเดาเดา
ไปเลย อาร์ จี บี กำลังรอนายอยู่เห็นปะเงิน อาร์ จี บี อ่ะ
เดี๋ยวมัน save ปะ
นั่นแหละเฮ้ยโคตรเอา
ตามตั้งแต่ปากซอยอ่ะ
กูล่างแต่ปากซอยท้ายซอยเยอะ
เย้
นี่ไงเจอตัวคัดมา
กระโดดยิง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจหมด
One of my
One enemy remaining.
เอ้า What
เออจะนอนอย่างเดียวเลยแล้วอ่ะ
Healing you.
สัตว์โดน jump scare ไอ้เหี้ยมันโดนเรา
Gotta go.
เอาไอ้เหี้ย
Reloading. One enemy remaining.
ปืนกระเด็นออกมาไอ้เหี้ยปืนกระเด็นออกมาจาก smoke
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาโผล่เหี้ยตอนนี้
ไอ้สุดยอดเลยอะ
ปืนกระเด็นจากสโมกว่ะ
เออไอ้เหี้ยอยู่ปืนมันกระเด็นออกมาจาก smoke ไอ้เหี้ยกูงงเลย
ทำไมวะ
ฮะก็ตอนแรกกูไม่มีปืนเล่นเลยแล้วกูเข้า
มอนขอได้เฮียมอนขอมา
ขอครับวะ
แล้วอยู่